สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแพรวอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืนค่ะเด็กๆ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรวก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปอ่านคำคล้องจองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
เรามาอ่านคำคล้องจองกลางวันกลางคืนกันนะคะเด็กๆ รอบแรกคุณครูแพรวจะอ่านให้เด็กๆฟัง รอบที่สองให้เด็กๆอ่านตามคุณครูแพรว รอบสุดท้ายเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ คำคล้องจองกลางวันกลางคืน กลางคืนนั้นมีดวงจันทร์ กลางวันมีดวงอาทิตย์ กลางคืนนั้นไม่มืดมิด มีดาวทั่วทิศระยิบระยับ เมื่อดวงจันทร์นั้นลาลับ อาทิตย์กลับสู่ฟ้าใหม่ แสงสว่างขึ้นมาทันใด ฉันนั้นสดใสรีบไปโรงเรียน รอบนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูแพรวนะคะ คำคล้องจองกลางวันกลางคืน กลางคืนนั้นมีดวงจันทร์ กลางวันมีดวงอาทิตย์ กลางคืนนั้นไม่มืดมิด มีดาวทั่วทิศระยิบระยับ เมื่อดวงจันทร์นั้นลาลับ อาทิตย์กลับสู่ฟ้าใหม่ แสงสว่างขึ้นมาทันใด ฉันนั้นสดใสรีบไปโรงเรียน รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูแพรวค่ะ หนึ่ง สอง สาม คำคล้องจอง กลางวันกลางคืน กลางคืนนั้นมีดวงจันทร์ กลางวันมีดวงอาทิตย์ กลางคืนนั้นไม่มืดมิด มีดาวทั่วทิศระยิบระยับ เมื่อดวงจันทร์นั้นลาลับ อาทิตย์กลับสู่ฟ้าใหม่ แสงสว่างขึ้นมาทันใด ฉันนั้นสดใสรีบไปโรงเรียน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆก็ได้ฝึกอ่านคำคล้องจองไปแล้วนะคะ และวันนี้คุณครูแพรวไม่ได้มีแค่คำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ แต่คุณครูแพรวยังมีความรู้เกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เรามาเรียนรู้ลักษณะของดวงอาทิตย์กันนะคะเด็กๆ ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นทรงกลม มีสีส้มแดง แล้วก็ยังมีแสงสว่างมหาศาลด้วยนะคะเด็กๆ มีพลังงานความร้อนค่ะ ส่วนดวงจันทร์นะคะ ลักษณะของดวงจันทร์ก็มีทรงกลมเหมือนกันค่ะ มีสีขาวเทานะคะ ส่องแสงสว่างเล็กน้อยค่ะเด็กๆ แล้วก็ยังมีผิวขรุขระมีหลุมนะคะ แต่ในบางครั้งค่ะ เราก็จะเห็นดวงจันทร์มีแค่ครึ่งดวงนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาเรียนรู้ความแตกต่างของกลางวันกลางคืนนะคะ กลางวันค่ะจะมีดวงอาทิตย์เสมอนะคะ กลางวันจะมีแสงสว่างมากกว่าตอนกลางคืนค่ะ มองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนนะคะ ทำให้โลกของเราอุ่นขึ้นค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันนะคะ ส่วนในตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีดวงจันทร์เสมอค่ะ มีแสงสว่างเล็กน้อยค่ะ ท้องฟ้าก็จะมืด ทำให้เรามองเห็นบางอย่างได้ไม่ชัดเจนนะคะ อากาศก็จะเย็นลงมากกว่าตอนกลางวันค่ะ เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของมนุษย์นะคะเด็กๆ เรามาดูกิจวัตรประจำวันที่เราทำในเวลากลางวันกันนะคะเด็กๆ อันดับแรกค่ะ เราก็ต้องตื่นนอนนะคะ อาบน้ำค่ะ ไปรับประทานอาหารเช้า ไปเรียนหนังสือ หลังจากนั้นเราก็จะมาออกกำลังกายค่ะเด็กๆ และเรามาดูกิจวัตรประจำวันที่เราทำในเวลากลางคืนกันนะคะ เมื่อเราออกกำลังกายเสร็จค่ะ เราก็ต้องมาล้างมือทำความสะอาดก่อนไปรับประทานอาหารเย็นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ต้องไปอาบน้ำแปรงฟัน เตรียมตัวก่อนเข้านอนนะคะเด็กๆ เรามาดูสัตว์ที่หากินในตอนกลางคืนกันนะคะเด็กๆ ก็จะมีหมาป่ากบ ค้างคาว และก็นกฮูกค่ะเด็กๆ และสุดท้ายเรามาดูสัตว์ที่หากินในตอนกลางวันกันนะคะเด็กๆ ก็จะมีแมว สุนัข แกะ ช้าง หมู กระต่าย ไก่ ผีเสื้อ เป็นต้นค่ะเด็กๆ เด็กๆลองนึกดูนะคะว่ามีสัตว์อะไรอีกบ้างคะที่หากินในตอนกลางวัน อ่า อย่าลืมมาบอกคุณครูแพรวด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้รับความรู้กันมากมายเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคำคล้องจอง ความรู้เกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืน เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องคำคล้องจองและก็ทบทวนความรู้เกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแพรวก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนค่ะ เอาไว้เรามาพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ